25 วิครับ บั้งไฟบั้งนี้น้อยๆ ครับ โอ้โหย โอ้ย แต่ขึ้นก็ได้แล้วครับ
ไฟมีแต่โบก ไฟมีแต่โบก
เบานะครับ เบา ไฟบั้งเบิ่งหั้นนะครับ บั้งไฟโบกครับ บั้งน้อยๆ
แปดเพียง แปดเพียง เอาแล้ว เอาแล้ว แปดเพียงแล้ว
ผ่านแล้วล่ะครับ บั้งเบิ่งหั้นนี่ครับ เอาเพียง 10 ครับ บั้งนี้
แม่นบ่ลูกพี่ ไป
ไป ไป คันไปจังซี่ ถอดโบกได้กัน เอ้ย ถอดได้บ่นะครับ ถอดเรียบร้อยครับ เชิญ <laughs> เบิ่งครับ เบิ่งครับ ว่าสิเบาได้บ่ คันเบาได้ก็ผ่านครับ ขึ้นสูงขนาดนี้ครับ บ่น่าสิใช่ปัญหาครับ
ขี่ไว้เอา เอา เขาเพิ่งเห็นมันขี่มัน
ไปอยู่หม่องเก่า โอ้โห สูงคักครับ ย่านหายครับ กล้องบ่มีครับมื้อนี้
เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ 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 เบา เบา โอ้ย อย่าว่าหัวหมุนลงมา
เบาแต่หัวหมุนครับ
ดาวหมดว่า
นี่อยู่นี่
แม่นครับ เบาแต่หัวหมุนลงมา
ที่ดาวอยู่ว่ะ
เร็ว ชี้ไว้ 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 เออ
หัวจ้วงไปเรื่อย
นี่ โอ้ย หัวจ้วงทวนทวนว่ะ
บ่ถึง 110 เลยนี่ โอ้ มันได้ 70 เลยเด้อ
60 60 ก็สิวางเจ้า
60 ผ่านไปครับ
เจ้าซ้ำนี่
เอา เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไว้ ไว้ เท่าใดครับ
70
70 ผ่านไป
เพียงพอดี
เจ้าเด้อ
เอา เจ้าว่าผมพาไปกินเนี่ย
โอ้ ยังเจิดอยู่ ยังวนอยู่ครับ เห็นนะครับ เท่าใดล่ะป๋า
80 โอ้ย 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 ได้บ่เนาะ 100
บ่ได้เด้ 100
ได้บ่เนาะ 100 บ่ได้
เอาให้ได้ ให้ได้ 90 ให้ได้ ยังเหลือหลาย ยังเหลือหลาย ได้ 100 แล้วบ่ป๋า
ผมจะ 90
95
เป๊ะ 97
ได้ 102 วิ
102 ครับ 102
เจ้า เจ้า
102
เจ้า
102 เจ้าครับ เอาละครับ บั้งนี้ราคาแปดเพียงครับ โล 80 10 วิ 8 90 10 วิครับ
บ่ได้ใช้เงินดอก หางขาดคือเก่าเลยพี่กูเนี่ย
ไปสิไล่อีก
90 10 วิครับ
ลอตเตอรี่ไล่
เฮ้ย ไปได้ครับไปได้ไปได้
ตัวขึ้นเนียนหรือเปล่า
ลำตัวเนียนโอ้ยไป
หางไปน้ำบ่เลย
ว้าวสุดยอดเรียบร้อย
เบาเลยอะไรดิ
เบาแท้ๆแล้วครับนี่
หางขาดหางขาดเฮ้ยพ่อมึง
<laughs> สุดยอดครับ สูงคักครับบักนี่ครับเมื่อวานนี้พ่ายแพ้มาหลายมือแล้ว แต่ว่ามือนี้น่าจะแก้โตได้ครับ
เขียวเขียวเขียวจังหวะนี้เขียว เขียวเขียว
เห็นบ่
สูงเป็นสูงครับย่านตาหายครับขั้นสูงแล้วครับ รอเบิ่งกันต่อไป เป็นบังไฟใส่หัววนครับวนขวนวนขวนครับ ลอยมาน้ำก้อนครับตอนนี้นะครับ ยังอยู่สูงอยู่ครับลุงหลอดบ่สามารถสิแนมเห็นได้ครับ ใส่หัวกวนครับ
ไม่อีกบ่ทันรถนะ
โอ้ยบัง
ตัวมันลงมา นี่อยู่บ่เก็บหางขาวเข้ม
มองตะเข็บ
เนี่ยมันเห็นไป
ตะเข็บขาวๆเข้มๆครับลุงหลอดกันแนมเห็นครับ
เมื่อมันขึ้นมันไล่เจ้าเลยเห็นไหนไล่ไล่ไล่ไฟ อยู่สูงอยู่
สูงครับสูงยังอยู่สูงอยู่
กันแล้วน่ะนั่นน่ะเออชัดเจนมันแล้วน่ะ
ผ่านทุกราคาครับ
เอา
ตู้จะเป็นว่า เดี๋ยวสิจับให้ฮอดด้วย
แจ๋วครับ
ร้อยผ่านไปกันบ่ตู้สิได้ออกอันนี้เลย
โอ้เมยโอ้มลูกลูก
บังไฟครับใส่หัวกวนลงมาครับ แต่ว่าบังไฟบินได้สูงมากๆครับข้อดีคือบินได้สูงครับ แต่ก็ใส่หัวกวนลงมาเรื่อยๆครับ ก็คือผ่านแล้วล่ะครับผม
บังดีกว่าเนี่ย พี่บัง
เวลา
ไป23อีกมา
ใส่หัวกวนเวิบกวนเวิบลงมาครับ ใส่หัวกวนครับ ลงมาต่ำกะ
ไปแล้วเอารอด
บ่ได้เร็วปานใดครับก็ยังแบบดี กวนเบาๆครับอดี เบาได้เสยครับ
เรียกเปิดที่ผมแล้ว
ไปใหม่ลงมาครับ ไปใหม่แล้ววิดตึม158ครับผ่านทุกราคาครับผม